สวัสดีครับ
อืม
ครับ
วันนี้ได้ เจอจินโจ เจอจินโจขับขี่ก็ ถือว่าใช้ได้ อันดับค่อนข้างจะเป็นอันดับหนึ่งเพราะสนามระดับนี้ ยังไม่มีใครทำได้เลย นอกจินโจก็เห็นสองสามครั้งแล้วจินโจก็พัฒนาขึ้นเยอะ ถ้าก้าวต่อไปอาจจะเป็นร้อยยี่สิบห้าอาจจะเหนือกว่านี้ แต่นะวันนี้มีอะไรดีๆที่จะมอบให้เพราะว่ารถยนต์มันไม่รถรถมอเตอร์ไซค์ที่แข่งอยู่มันไม่ค่อยสะอาดเอาน้ำยาตัวนี้ไปล้างให้สะอาดนะ
ครับ
อย่าไปล้างหน้านะล้างแต่รถอย่างเดียว
ขอบคุณครับ
น้ำน้ำยาอะไรครับเนี่ย
โอเค น้ำยาซูเปอร์คลีน
ซูเปอร์คลีน
ซูเปอร์คลีน
ล้างอะไรได้บ้างครับเนี่ย ล้างจานได้ไหมครับ
ล้าง ล้างจานอย่าไปล้างเลยครับเอาเอาแค่ล้างคราบน้ำมันคราบขี้โคลน
ครับเครื่อง อ๋อ
ล้างเครื่องยนต์ ล้อยางสิ่งสกปรกของรถยนต์
อ๋อ ครับ
อันนี้ใช้ได้
ครับวิธีล้างต้องทำไงครับ
วิธีล้างก็คือก็ฉีดน้ำให้ทั่วแล้วก็เอาน้ำยาฉีดไว้ทิ้งสักสามนาทีห้านาที
ต้องมีตัวฉีด
ก็มี
ใส่น้ำยาแล้วก็ฉีด
มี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 ฟอกกี้มีฟอกกี้ฉีด
ครับ ครับ
ครับแล้วก็เอาน้ำแรงก่อนคือมือเมื่อก่อนเนี้ยมือเราจะเป็นแผลหมดเพราะว่าต้องล้วงไปตามซอกซี่ลวดซอกเครื่อง
อ่าอ่าอ่า
อันนี้ไม่ต้องครับ
ไม่ต้อง
อันนี้ฉีดทิ้งไว้แล้วก็ถ้าไม่สะอาดก็ซ้ำอีกทีนึง
ถ้า
อ่า
ท่านใดสนใจก็
ท่านใดสนใจก็ผ่าน Facebook นี่ได้เลย
ท่านพี่ดำ
ครับพี่อาดัม
พี่เบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไร
ผ่านผู้กองศูนย์ได้เลยผ่านผู้กองศูนย์
เบอร์เบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดหนึ่งหกสามแปดห้าสามหนึ่งเก้า
ขออีกรอบ
ศูนย์แปดหนึ่งหกสามแปดห้าสามหนึ่งเก้า
ครับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับที่พี่อดำสนับสนุน น้ำยาซูเปอร์คลีนครับสีสีแดงๆนะ
สีแดงครับ
เป็นน้ำยาล้างรถมอไซค์ครับ
ล้างรถล้างล้างรถล้างเครื่องล้างเครื่องยนต์ได้หมด
ได้หมดใช่ไหมครับ
ไม่เฉพาะมอไซค์ครับ
ครับ
รถเก๋งรถยนต์รถอะไรล้างไม่ได้หมดฮะ
ครับเบอร์โทรศัพท์ตามที่ว่าไว้ผู้ท่านใดสนใจ
อันนี้ภาพ ตามที่ว่าไว้ อืม
จำหน่ายยังไงครับราคาจำหน่าย
ราคาราคาก็ลิตรละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพร้อมฟอกกี้
ครับ อันนี้ลิตรลิตรหนึ่งหรือ
อันนี้สามลิตร
สามลิตร
อันนี้สามลิตร
แต่ลิตร
สามร้อยห้าสิบบาทแถมฟอกกี้หนึ่ง
ลิตรละ สาม
ลิตรลิตรพร้อมฟอกกี้ร้อยห้าสิบบาท
ครับ ฟอกกี้คืออะไรครับ
ฟอกเกอร์ก็คือที่ฉีดที่ฉีดสเปรย์มีหัวเรียบร้อย
ที่ฉีด สามลิตรน้ำราคาอยู่ที่
สามร้อยห้าสิบ
ขอเบอร์อีกรอบ
ศูนย์แปดหนึ่งหกสามแปดห้าสามหนึ่งเก้า
ซุปเปอร์คลีน
ซุปเปอร์
ครับท่านใดสนใจก็ทักมาวันนี้ก็ทีมงานชินโจโมโตคอก็ขอขอบคุณพี่อดำในไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับเดี๋ยวก็มอบให้พี่ไก่ไปแกลลอนหนึ่งชินโจแกลลอนหนึ่งแล้วก็พี่นก พี่นกไปอีกแกลลอนหนึ่งนะครับเดี๋ยว ก็ขอขอบคุณมากนะครับพี่อดำขอบคุณครับครับ
ครับผม
โอเคครับ มาจากไหนครับเนี่ย
อยู่นี่เองครับพัฒนาการนี่นะครับ
อยู่พัฒนาการอ๋อ
ครับ ดูติดตามชินโจประจำ
อ๋อขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับอ่า
อ่า
อ่าพี่ไทยพี่พี่ไก่ไทยพี่ไก่พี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 ่อดำไทยหน่อยอ่ะ
นะครับ
อ่า
หนึ่งสองสามขออีกรูปนะครับ
ไม่ไม่ไม่ถ่ายของพี่เขา โอ้ มองกล้องที่ลูกตัวเล็ก โอ
หนึ่งส้องสาม
อืมโอเคครับ
อ๋อพี่ติดตามชินโจอยู่เหรอครับ
ใช่ครับ
ดูนานยังครับพี่ครับ
โอ้นานแล้วครับเป็นปีแล้วครับ
แล้วครับ
ตั้งแต่เริ่มเริ่ม
ช่อง ช่องช่องเก่าบินไปแล้วครับ
อ้าวโดนไปแล้วเหรอ
บินไปแล้วครับเรียบร้อยเด็กครับลูกชายกี่ขวบแล้วครับ
โอ้ สิบขวบครับ
สิบขวบรอนะพี่นะ แล้วจะไม่ต้องทายเยลมาขับไม่ต้องไม่ต้องทายเยลลูกมาขับรถมอเตอร์ไซค์
ไม่มีเยียวครับเหงื่อ
อ๋อเกลือครับโอ
เหงื่อ้ล้วนๆครับ
ย ชื่ออะไรครับ
ฮามูครับ
ฮามูดครับ
อ่ะ
ฮามูด
ฮามุดอ่าเป็นมุสลิมเนี่ย
มุสลิม
อ๋อรู้จักพี่บังอาดัมไหมลูก
รู้จักครับ
มีอะไรบอกพี่อาดัมเลยนะน้ำยาล้างรถซุปเปอร์คลีน
ครับ
นะพี่อาดัมมาสนับสนุนนี่พี่บังอาดัมพามาขับเหรอลูก
ก็มา
มาที่นี่ก็เจอเจอ
มาที่นี่กันแหละก็เจอกันที่นี่แหละครับ
อ๋อครับพี่ครับพี่ หล่อมากเลยหล่อกว่าพ่อเนี่ย
โอ้โห
หล่อพ่อนี่ไม่ไม่ได้นี่เหงื่อนะไม่ได้ทาเยลนะ
มามามานี่เดี๋ยวแจกน้ำยาแจกน้ำยา
ครับโอเคโอเค
อ้าวอ้าววางแจกน้ำยา
อืม
ขอบคุณมากครับ
โอเคพี่สวัสดีครับติดตามชินโจอยู่แล้วครับ
ครับครับ
เป็นไงบ้างครับช่อง
ดีครับดีครับ ก็เป็นแรงบันดาลใจให้ น้องๆเด็กรุ่นใหม่ก็ดูบางทีเราผู้ใหญ่แล้วก็บอกเขาก็ไม่ค่อย
ครับ
ไม่ค่อยเชื่อพอเขาดู
แต่เขาแต่เขาดูชินโจใช่ไหมครับ
ดูดูครับ
น้องชื่ออะไรนะเมื่อกี้
ฮามูดครับ
ฮามุด
ครับ
เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์น้องฮามุดหน่อย
อ่า
น้องฮามุด อ่าอายุเท่าไหร่แล้วลูก
สิบขวบครับ
สิบขวบเคยดูชินโจไหม
เคยครับ
เป็นไงบ้างครับลองวิจารณ์ ช่องชินโจหน่อยครับ
จะได้ดีสั่งได้ครับครับเขา
สนุกครับ
สนุกไหม
มาถ่ายกันเอง
ชินโจครับเป็นไงบ้างในสายตา ฮามุดครับ
ดีครับ
ชอบตรงไหนชินโจมากที่สุดครับ
เก่งนะพี่เขาเก่ง
เก่ง
เก่งครับล้มบ่อยเนี่ยนะครับ พี่ชินโจล้มบ่อยมากดูเห็นปะ เคยเคยดูดูคลิปชินโจนานยังครับ
นานแล้วครับ
นานแล้วนะตอนนี้ไม่มีแล้วนะบินไปหมดแล้วครับ แล้ว ชินโจกำลังทำคลิปใหม่นะทำไปเรื่อยแต่ว่าขับไม่เก่งหรอกแต่เป็นคนชอบอวดนะชอบถ่ายวีดีโอลงทุกวัน ชินโจชอบอวดเหมือนพ่อเขาอะนะโอเคนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณครับพี่
ครับ
พี่อดัมจะให้
ครับได้
น้ำยาล้างรถครับเอ้ามาแล้วครับขอบคุณ
ได้ ได้แล้วครับพี่
ไหนครับ
อ่าพร้อมล้าง
ซูเปอร์คลีนครับพร้อมล้างเลย
พร้อมล้างครับเนี่ย
โอ้ยสวยด้วยสวยด้วย โอเคขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับพี่บางอดัม อืม ก็แสดงว่ามีคนดูชินโจเยอะเนาะ
เยอะเยอะเยอะ
เยอะนะ
เยอะเยอะเพราะวัยเด็กวัยเด็กตอนนี้ไม่มีใครดูไม่มีใครทำ
ครับ ครับ
มีแต่ถ่ายผ่านๆทั่วไป
ครับ
แต่ว่าใน YouTube อะไรเนี้ยมีจินโจคนเดียว
ครับ
ในระดับอายุเท่านี้แปดแปดห้าหกห้า
ครับ
อย่างเงี้ยเพราะที่อื่นก็ถ่ายผ่านๆไม่มีไม่มี
ครับ
YouTube
สาเหตุเพราะพ่อมันขี้อวด มันชอบอวด
ไม่ใช่
ถ่าย
ออกมาแล้วคนดูไง
ครับ
ที่อื่นทำมาแล้วไม่มีคนดู
ครับ ครับ ครับบัง ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับอย่าลืมนะเดี๋ยวขออนุญาตลงนะ
เอาเลยครับ
ถ่ายเลยครับโอเคครับครับ
ครับ
อืมครับน้องมาขอถ่ายรูปด้วยน้องเคยดู YouTube ก็โอเคเนาะ แสดงว่าผ่านถึงช่องเก่าจะบินไปสองสามครั้งแล้ว
อ่า
เราก็ไม่ละละความพยายามเนาะถ่ายไปเรื่อยอ่ะฮะ
ถ่ายไปเรื่อย
อืม
เก็บข้อมูลไปเรื่อย
ครับมันเป็นไดอารี่ชีวิตต่อไปต่อให้ YouTube ลบหรือบินยังไงก็ช่าง เราเก็บข้อมูลไว้หมดแล้ว YouTube ไม่ต้องลบแล้ว
เราจะปล่อยเมื่อไหร่ก็ได้
อ่าเราลงใหม่เมื่อไหร่ก็ได้ครับโอเควันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
โอเคครับครับสวัสดีครับ
เอาไง เป็นไงพี่วันนี้ลูกศิษย์เป็นไงบ้าง พี่งวดนี้พี่เฮ้ยงวดนี้ เจ็ดหกหนึ่งห้าครับท่านผู้ชม ใหม่กิ๊บเลยครับฟอร์ด นี่ของใครเราไปดูกัน เจ็ดหกหนึ่งห้าบอกอีกครั้งหนึ่งครับ ไปดูของใครกันนี่ครับเจ็ดหกหนึ่งห้าครับงวดนี้ สลับให้ถูกต้องนะครับสลับสายอ๋อนี่ก็ได้รับการสนับสนุน เอ่อน้ำยาล้างรถ ซุปเปอร์คลีนนะครับ ครับ
เก้าหนึ่งหนึ่ง
อืมนี่ครับ
ไม่ออกคันหน้าออกคันหลัง
ครอบครัวนี้นะครับ คุณพ่อพาลูกมาขับในรถสามคันแล้วครับ รถไม่ค่อยเยอะครับหมดไปลูกไปก็หลายแสนร่วมล้านแล้วครับ <laughs> เพราะความรักลูกทำได้ทุกอย่างอืม ลูกจะรักพ่อรักแม่หรือเปล่าก็ต้องรอดูตอนโตขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้สุขภาพแข็งแรงมาก ขอเบอร์หน่อย ขอเบอร์หน่อย ขอเบอร์หน่อย
เนี่ยก็บอกไปดิเก้าหนึ่งหนึ่งอ่ะเขาขอเบอร์อะ
<laughs> โอเคชินโจไปเก็บของป่ะพี่นกสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ